บ้านเมืองหลวง ทุกจุดทุกวังอิ่มเรียบร้อย สหายการช่าง อ่ะ วงเล็บสหายการช่าง บ่แตกได้หลาย ขึ้นสูงสูงลงซาซา ทำคะแนนได้เยอะๆขอให้ทีมงานจง โชคดีสามสองลงไป ไปลูกไป เป็นบั้งไฟเจ้าว่าแรกบินได้ดีเยี่ยม เบิ่งระบบของใหม่ก่อน องศาตรงตรง วันหลักติดบางๆ โยกเบรกติดเรียบร้อย นี่บังไฟตัดหัวไฟออกอีกแล้ว ตัดหัวไฟออก แต่ก็วนได้ มันคนละบังกันท่าน โอ้ยลำลำบ่เป็นเด้อนาย อย่าลำเถอะ เบิ่งบังไฟให้เขาก่อน หางดี เดี๋ยวให้บังไฟมันผ่านก่อนสิลำ บังไฟมันเจยเลิกเจิกมันบ่ผ่านไปลำเขาก็ด่าตายห่ากันแล้วบัดนี้ <laughs> ข่อยเสียบัดนี้ อ่ะ เริ่มต้นนั้นดีเยี่ยม ต่ำต่ำเบิ่งนำกัน โยกเบาๆเคลื่อนโตเบาๆ พี่น้องบ้านเมืองหลวง หมู่หนึ่ง ร้อยสี่สิบห้าผ่านไป ตรงตรง ฝ่าเท้าดำ แสดงว่ายังสูงตาเปล่ายังบ่เห็นท่าน ร้อยเจ็ดสิบคะแนนผ่านไป เคลื่อนโตเท่าดำพื้นเดียว ต่ำต่ำเบิงนำกัน ร้อยเก้าสิบผ่านไป เท่าดำพื้นเดียวท่าน คงเส้นคงว่าอยู่ดอกเบิ่งกันไป เท่าดำพื้นเดียว สองร้อยยี่สิบผ่านไป สองร้อยสี่สิบผ่านไป ลดระดับลงมาดำเป็นจุดบางๆ อ่ะติดกล่องไว้ดำด้วยนายอย่ามันไปไกล เออติดไว้กล่องไว้นำ สองร้อยหกสิบผ่านไป นะยังสูง ดำเป็นจุดบางๆทึบดำพื้นเดียวท่าน โยกเบาๆขึ้นตัวเบาๆ คอยโยกค่อยเคลื่อนลดระดับลงมาทึบดำเหมือนเดิม ดำบางๆทึบดำนั่นมีขาวบางๆสองร้อย เก้าสิบพันไป อ่ะ กุหลาบแดง กำลังบาน กำลังบานเริ่มสิโปง มอบให้แม่สมยง <laughs> เออ พี่น้องเบิ่งตำแหน่งหางท่านกุมควันนี่ท่านเคลื่อนตัวเข้าไปแล้วอ่ะเวลาในตอนนี้สามร้อยยี่สิบพันไป อ่ะเบา <laughs> ราคาสี่สิบนั่นสบาย กินขาดลอย อ่ะกินขาดลอย ยางมานี่เนาะ เออเพื่อช่องเลย เคลื่อนตัวเบาๆโยกเบาๆฝ่าเงิน พี่น้องเบียดก้อนขาวได้ท่านเด้อ นี่ตำแหน่งนี้ทั้งทั้งนกนี่ท่านนี่ เวลาในตอนนี้ สามร้อยหกสิบผ่านไป โอ้เบาอ่ะเบา ขาวเป็นเส้นน้อยๆบางๆ ขาวเป็นจุดบางๆน้อยๆ พี่น้องเบิ้งขาวเป็นเส้นนี่ท่านจ้องมองเข้าไป อ่ะจะเตียนตลอด เวลาในตอนนี้ สามร้อยเก้าสิบพันไป โลดดังตามลงมา ปึ้งสี่ร้อยพอดี